สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ วัดภูม่านฟ้านางรองค่ะ มาถึงสระบัวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก บัวสีม่วง บัวสีม่วง มีผึ้งด้วยนะคะ บัวสีชมพู สวยงาม วันนี้ร่มรื่นนะคะ วันนี้ท้องฟ้าครึ้ม ดอกชวนชมหรือเปล่าคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ วัดภูม่านฟ้าค่ะ ฝากกดติดตาม Renu วาไรตี้ด้วยนะคะ มาทำมาทำบุญที่วัดภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สวยไหมคะ เดินชมรอบๆกันค่ะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปสักการะ สวยงามจังเลย คุณสามีอยู่ตรงโน้นค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ใครที่อยู่ใกล้อำเภอนางรองมาเที่ยวได้นะคะ วัดภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ วันนี้ท้องฟ้าไม่ร้อนมากค่ะเพื่อนๆ ดอกชวนชม ไปดูข้างในกันค่ะ คุณสามี เดินแอบกล้องนะคะ สวยงามไหม สวยค่ะ ครั้งแรกที่มานะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าครึ้มร้อนนิดหน่อย สวยค่ะ ขับรถมาประมาณ สี่สิบห้า นาที Cannot to walk inside. The door closed. ผู้ชายพุงใหญ่ขี้งอนทางห้อง โอเค let's go inside. อ๋อ มีพานดอกไม้บูชาด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้ค่ะ มีแม่ชีอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้ ดอกบัวน่าจะหมายถึงดอกบัวของพระพุทธเจ้า สวยค่ะ ข้างหน้าก็สวยข้างหลังก็สวยค่ะเพื่อนๆมาเที่ยวกันสองคนตายาย เที่ยวกันสองคนตายาย สวยมาก วันตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะเพื่อนๆ ตากล้องไป